นำเสนอโดย Man City Fan Thailand ไกรเช็คบิล ไลซิกยอมปล่อยกวาร์ดิโอลในราคา 85 ล้านปอนด์ แซมลีนักข่าว tier หนึ่งสายเรือใบจาก The Atlantic รายงานว่าอาแบไลซิกยอมปล่อยยอสโก กวาร์ดิโอลในราคา 85 ล้านปอนด์และแมนเชสเตอร์ซิตี้ตั้งใจที่จะทำข้อตกลงในการปิดดีลในครั้งนี้ให้ลุล่วงจริงแน่นอน และที่นักเตะมีค่าตัวสูงเพราะทั้งสองสโมสรรู้ดีถึงคุณภาพและศักยภาพของนักเตะว่าเป็นกองหลังเท้าซ้ายที่หายากในตอนนี้ ขณะที่เดวิดออสตินนักข่าว tier หนึ่งอีกรายของ The Atlantic รายงานว่าแมนซิตี้มีความกระตือรือร้นที่จะทำข้อตกลงซื้อกวาร์ดิโอในราคาที่ต่ำกว่า 86 ล้านปอนด์อยู่แล้ว เรียกว่าเรือก็ใกล้ความเป็นจริงเข้ามาทุกทีแล้วนะครับ ฉกจากผี งานนี้มีเอาคืน หรือเตรียมคว้าแฮร์ริสันปาร์เกอร์เทพดาวรุ่งจากแมนยู ฟาบริซิโอโรมาโนเหยี่ยวข่าวที่น่าเชื่อถือรายงานว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ใกล้บรรลุข้อตกลงในการเซ็นสัญญากับแฮร์ริสันปาร์เกอร์ปราการหลังมากพรสวรรค์วัย 16 ปีของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้ว โดยมีรายงานว่ามีมากถึง 5 สโมสรที่ต้องการคว้าตัวแข้งรายนี้ซึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้กลายเป็นทีมที่กำลังจะได้ตัวไปแทน โดยมีข้อมูลเผยว่าบอร์ดบริหารของปีศาจแดงก็สู้สุดใจพยายามจะใช้เงินล่อให้นักเตะอยู่กับทีมต่อไปแต่มันก็ไม่เป็นผล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองเชื่อว่าการเซ็นสัญญากับแฮร์ริสันปาร์เกอร์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในครั้งนี้เป็นการล้างแค้นที่เกิดขึ้นจากการที่ปีศาจแดงดึงลูกชายฝาแฝดของดาเรนเฟชเชอร์มาจากอะคาเดมี่เรือใบสีฟ้าก่อนหน้านี้นั่นเอง เรียกว่างานนี้จะเป็นการเอาคืนหรือจะเรียกว่าทีใครทีมันละกันนะผีแดง เอางัยดี วอล์คเกอร์จอตัดสินใจอยู่ต่อหลังมองเรือให้ความสำคัญยื่นต่อสัญญาถึง 2 ปี ไคลวอล์คเกอร์รู้สึกประทับใจกับข้อเสนอการต่อสัญญาถึง 2 ปีของแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยมองว่าต้นสังกัดเรือใบสีฟ้านั้นใจกว้างมากเมื่อพิจารณาจากอายุ 33 ปีของเจ้าตัว และทำให้รู้สึกว่าเขาเองยังมีความหมายและยังมีบทบาทสำคัญในแผนการทำทีมของบอสเป๊ป กวาร์ดิโอลาอยู่ ตามรายงานของมาร์ตินแบล็กเบิร์นนักข่าว tier หนึ่งสายเรือใบสีฟ้า แล้วแฟนๆเรือใบล่ะครับ อยากให้วอลเกอร์อยู่ต่อหรือเปล่า ตัวตายตัวแทนกุนโดกัน เรือมองหาตัวแทนกุนโดกันหลังแบร์นาโดยังไม่ชัวร์ว่าจะอยู่ต่อ แซมลีนักข่าว tier หนึ่งจากเดอะแอตแลนติกเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้อาจจะกลับสู่ตลาดนักเตะอีกครั้ง เพื่อเล็งหานักเตะเข้ามาทดแทนตำแหน่งของอิลคายกุนโดกัน หลังจากที่พลาดดีแคนไรท์เพราะแบร์นาโดซิลวาที่มองว่าเป็นนักเตะคนสำคัญ และเป็นตัวเลือกหลักที่ทดแทนได้ นั้นยังไม่ชัวร์ว่าจะอยู่กับทีมต่อไปหรือไม่ นอกเหนือจากดิวยอสโกกูดิโอที่ซิตี้ยังคงเดินหน้าเจรจาเพื่อปิดดิวอยู่ในเวลานี้ เรียกว่างานนี้ถ้าแบร์นาโดไปจริง เราก็คงต้องหาคนมาทดแทนในตำแหน่งที่ขาดหายไป ยังไงแอดเชื่อว่าป๋าคงจะเตรียมใครไว้ในใจแล้วล่ะครับ แล้วแฟนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับข่าวที่เรานำมาเสนอนี้ คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงานและช่อง Man City Fan Thailand ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆ ต่อไป ยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน